ท่านใดที่สนใจโปรแกรม POSPOS หรือว่าใช้งานอยู่แล้วนะคะ หากนำมาจับคู่กับเครื่อง Cashbox รุ่นนี้นะคะ ก็จะช่วยให้การบริหารจัดการการเงินหน้าร้านเป็นไปได้อย่างง่ายดายเราไม่ต้องเข้าร้านทุกวัน ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินสดที่อยู่หน้าร้าน ไม่ต้องหอบเงินไปธนาคารทุกวัน เป็นตัวช่วยที่ดีในการบริหารจัดการเงินสดหน้าร้าน สวัสดีค่ะ พี่มี่นะคะ เป็นเจ้าของร้านสิปปภาสสาขาตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเขตทวีวัฒนานะคะ ร้านนี้จะเป็นสาขาแรกที่เริ่มเปิดนะคะจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กทั้งหมดเลยครบวงจร จาก pain point ของการเปิดสาขาหน้าร้านเป็นอุปสรรคมานานตัวอุปสรรคสำคัญเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการเงินสดหน้าร้าน ซึ่งเดิมเนี่ยเราใช้โปรแกรมขายหน้าร้านอยู่แล้ว มันก็จะมีความคล่องตัวดูรายงานหรือดูยอดขายอะไรต่างๆ ผ่านโปรแกรม แต่ก็ยังไม่จบยังเป็นกังวล มีความคิดว่าเออจะทำยังไงในการที่เราจะเปิดสาขาแต่ให้เหมือนกับเรามานั่งขายเองอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นก็เลยมองหาตัวช่วย ซึ่งก็มาเจอ Tiger Cashbox รุ่น ที อาร์ สิบ ต้องช่วยได้แน่ๆ สามารถจะช่วยในการบริหารจัดการเงินสดที่ได้จากการขายหน้าร้าน เราไม่ต้องเข้ามาที่ร้านเอง ไม่ต้องมาเก็บเงินสดเองทุกวัน สามารถตรวจสอบยอดขายหรือยอดเงินที่เกิดจากการขายในแต่ละวัน หรือแม้แต่ในแต่ละออเดอร์ หรือในแต่ละครั้งของการขายได้เลย ในแบบปัจจุบันทันด่วนตอนนั้นได้เลย ซึ่งเหมือนกับการที่เรานั่งขายอยู่หน้าร้านเลย หลังจากที่ได้ทำการทดลองใช้ POSPOS มาสักพักหนึ่งรู้สึกว่ามันใช้ง่าย เราสามารถตรวจสอบยอดขายได้ real time เลย พอมีการขายเกิดขึ้น ก็สามารถกดเข้าไปดูด้วยก็ได้ว่าเราขายอะไรไปขายเท่าไหร่ สามารถทำโปรโมชั่นรายการส่งเสริมการขายส่วนลดอะไรต่างๆ ก็สะดวกเมื่อนำมาจับคู่กับเครื่อง Cashbox ก็ยิ่งทำให้ง่าย พอมีการขายเกิดขึ้น ก็จะเด้งตึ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 ้งทั้ง Cashbox ทั้ง POSPOS ให้เรารู้ว่ายอดเข้าเท่าไหร่ เรารู้ละเอียดยิบยิ่งกว่าอยู่หน้าร้าน เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเข้าร้านทุกวัน ขอฝากร้านสิปปภาสนะคะ อยู่ในตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเลียบคลองทวีวัฒนา สินค้าแม่และเด็กครบวงจรของใช้ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยติดเตียง
Tiger Cashbox.